V3 คุณลิงและ V4 คุณจิ๊กค่ะ
น้องมังกี้
แต่ไม่เคยระวัง
อย่างกับฉันไม่เคยต้องการ
นี่ ไม่ใช่ท่อนนี้ ไม่ใช่ท่อน จากกันปฏิทินที่บอกคืนละวัน ดังที่ฉันไม่เคยต้องการ
ตอนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ความรักเกิดในความฝันเราจุมพิษโดยไม่รู้จักกัน ปฏิทินไม่ได้บอกคืนและวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการ
แต่เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จักเธอ
ถ้าความรักเกิดไว้ ความรัก
ร้องวน3 รอบเลยยังไม่รู้จักกันเลย
คุณเมื่อกี้ที่คุณร้องแล้วเสียงเขาร้องให้ แล้วเมื่อกี้คุณทำท่าอะไรเดินไปเดินมาผ่านไปผ่านมาคืออะไร
ก็เพลงมันไม่รู้จักกันน่ะ เป็นไง
คอมเมนต์หน่อย
ฟังคอมเมนต์ฟังคอมเมนต์
คอมเมนต์เอาแจ็คเชิญค่ะ
อาจารย์คอมเมนต์ให้ดีหน่อย
ก็ดีครับเข้ากับชื่อเพลงดีครับไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอแล้วก็แบบว่าดูแล้วได้ feel หนังอินเดียนะครับหลบไปหลบมาอะไรอย่างเงี้ย
คุณบอยเป็นไงคะร้องเป็นไง
เป็นไงครับบอยคะ
ดีครับ
ชอบไหมคะ
มีการไม่รู้จักฉันไม่รู้จักเธอเดินสลับกันไปสลับกันมา ทั้งหล่อทั้งเซ็กซี่ครับเอาไปเลยคะแนน
พัชชา
เอ๊ะมันโกหกป่ะเนี่ย
เอาพัชชาว่าไงจ๊ะเป็นยังไงเป็นยังไง
ไม่เป็นไรค่ะไม่รู้
ไม่เป็นไร เขาถามว่าไอ้สองตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างเขาไม่ได้ถามว่าพัชชาเป็นอะไรเขาไม่เป็นไรค่ะช่วงนี้ก็สบายดีไม่ใช่
หนูกลัวแล้ว
ชอบไหมชอบไหมการแสดงนี้
ปลื้มค่ะเป็นคู่ที่แปลกใหม่ดี
แปลกแปลก
เป็นไงครับดีไหมฮะ
ยกคะแนนกันหน่อยค่ะยกค่ะ
1 2 3ค่ะ
เจ๊ลักษณะว่าเราต้องฝ่ากันไปซะแล้วเราเว้ย ไฟแดงมันเยอะเหลือเกิน
ไฟแดง เอาคุณใหญ่พร้อมไหม
พร้อมแล้วเหลือคนเดียวแล้วครับ
ไม่มีปัญหานะ
มีปัญหาแน่ครับ
ให้พวกเราช่วยเต้นไหม
อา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 อย่าอาอย่าอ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 ย่าอาอย่าอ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 ย่าอาอย่า หัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่โลน แต่ว่าใจน้อยเก่งก็ดูแล้วไม่เข้าใจ หัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่โลนก็ยังไม่เหน่งแต่ว่าใจน้อยเก่งก็ดูแล้วยังแปลกใจ เอามาดูเอามาดูดูหัวก็ไม่เน่งไม่ดูสักหน่อยอาจจะโตเล็กน้อยแต่ยังไงมันก็ไม่น่าเกี่ยวอาจจะดูดำ ผมน่าเข้าท่าแต่ทำไมเธอจะมีปัญหาบอกกันมากันไม่รู้หัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่โลก็ยังไม่เน่งแต่ว่าใจน้อยเก่งก็ดูแล้วไม่เข้าใจ หัวก็ยังไม่ล้านก็ยังไม่โลก็ยังไม่เน่งแต่ว่าใจน้อยเก่งก็ดูแล้วยังแปลกใจ
เดี๋ยว แบบนี้ไม่เป็นธรรม แบบนี้ไม่เป็นธรรมเท่าไหร่ฮะร้องคนเดียวอย่างนี้ไม่เป็นธรรมนะ
อะไรครับ
ผมมีคู่ให้
ใครครับ
เล้งฮะเล้งขึ้นมาหน่อย
อย่านี่ แกสองตัวมานี่ก่อน นี่ ค่าจองมาตั้งแต่เบรกที่แล้วแล้ว
ไอที